สวัสดีครับ Attaphon Paikayad Channel ครับวันนี้จะพามาดูแอร์เก่าครับแอร์ไซโจเดนกิ แบบ fixed speed ตัวนี้ก็ใช้งานมานานแล้วครับ ล้างไปรอบหนึ่ง ตอนนี้อาการคือแอร์ไม่เย็น มีแต่ลมครับเดี๋ยวจะพามาดูเติมน้ำยาครับอันนี้ก็เบเกอร์ครับเบเกอร์ ครับวันนี้มาขึ้นหลังคาครับดูคอยล์ร้อน ของแอร์ไซโจเดนกิ อันบนนี้เป็นท่อแรงดันสูง อันล่างเป็นท่อแรงดันต่ำครับ เราจะเติมท่อเข้าที่ท่อแรงดันต่ำ อันบนจะเป็นท่อแรงดันสูง ท่อข้างล่างนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาต่อเข้าตรงวาล์วสวิตช์ ครับก็ ถังน้ำยาที่สั่งซื้อมาจากคลิปที่แล้วครับ วันนี้ได้มีโอกาส แอร์ไม่เย็นก็เตรียมพร้อมสำหรับ การเติมน้ำยา R22 สำหรับ คอมเก่าครับไซโจเดนกิ เริ่มแรกเราต้องเปิดจุก น็อตฝาครอบ ของ ท่อแรงดันต่ำครับ ท่อทางด้านดูดของ คอมแอร์ครับ ก็จะ เติมเข้าทางท่อแรงดันต่ำ ก็จะใช้วาล์วสวิตช์ตัวนี้เป็นเพื่อน วาล์วสวิตช์ ขันเข้าไปครับ ต่อสายสีน้ำเงินเข้ากับ วาล์ว สวิตช์ ซึ่งเป็น safety valve สายสีเหลืองก็ เข้ากับถังน้ำยาแล้วก็มาเข้าที่เกจ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานครับ เริ่มแรกเราจะต้อง มีการ เจาะถัง น้ำยา R22 ก่อนโดยการหมุน ที่ฐานให้แน่นก่อน หมุนที่ฐานให้รับกันให้แน่นเสร็จแล้วก็ จะไปหมุน วาล์วด้านบน หมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างที่ผมหมุนนี่แหละครับ เพื่อเจาะให้น้ำยามัน มีทางผ่านขึ้นมา พอเราเจาะเสร็จแล้ว เราหมุนเข้าไป ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ ต่อไปเราก็ จะคลายออกเพื่อเปิดน้ำยา เราจะคลายออกให้สุด แล้วเราก็จะมีการไล่ลม ตรงนี้ครับเพื่อน ตอนนี้ก็น้ำยามาอยู่ที่วาล์วแล้วนะเพื่อน สายสีเหลืองนี่น้ำยามาลอยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เหลือแต่ยังไม่ได้เปิดวาล์ว ตอนนี้ก็เราจะไล่น้ำยา ตรวจสอบ ข้อต่อ แล้วเราก็จะไล่น้ำยา ให้มาอยู่ที่ ไอตัว safety valve ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเปิดน้ำยาปุ๊บ น้ำยาก็จะไปที่สายสีน้ำเงินครับแล้วก็ไปไล่อากาศออกตรง วาล์ว safety ที่เป็นช่อง service valve ครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมขันให้แน่นนิดนึง เพื่อความชัวร์ เราดูที่รีโมท ครับตอนนี้ตั้งไว้ 23.5 มัน เนี่ยตอนนี้มีน้ำยาแค่ 20 เอง เราต้องชาร์จเข้าไปอีก นี่เราก็จะเอาแอมป์จับ ไปที่ 20 แอมป์ นี่ ได้จุด2 แอมป์นะเพื่อนๆ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 20 30แล้วนะเพื่อน อยู่30ต้อง น้ำยาต้องอยู่70 2 น้ำแข็งจะเริ่มค่อยๆลดลงนะเพื่อนๆถ้าน้ำยาหมดมันจะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ปิดทีนึงก่อน วันนี้40แล้วนะ นี่เติมน้ำยาแอร์ครับ เพื่อ เติมน้ำยาแอร์เดี๋ยววัดแอมดูก่อนนะเท่าไหร่ เริ่มจากที่น้ำแข็งเกาะก็ไม่เกาะแล้วนะ ใช่ตัวบน4 แอมป์แล้วเพื่อน เมื่อกี้ผมคีบผิดนะ ตัว4 แอมป์ แล้วเติมไว้70สังเกตดูเปิดน้ำยาปุ๊บแอมป์ขึ้นเป็น 4.8 น้ำยาเข้าอยู่แอมป์ขึ้นเป็น 4.8 60 แล้วเพื่อนๆ 60ไอ้ที่เป็นน้ำแข็งเริ่มละลายหมดเลย อยู่ที่ 4.8 น้ำยาอยู่ 60 ต้องเติมให้ได้ 70 ถึง 80 22 สังเกตเพื่อนๆตรงนี้เมื่อกี้เป็นน้ำแข็งเกาะตอนนี้ไม่เกาะแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดน้ำยาเต็มเลยเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้7ขึ้นไป70แล้วปิดก่อนแอมอยู่ที่5แอมป์ยา70น่าจะพอแล้วมั้ง5แอมป์ นี่5 5.1 เข็มสั่น ตอนนี้60กว่าจะเติมที่70นะเพื่อนแอมมาอยู่5แอมป์ ตามสเปคเป็น5มือใหม่หัดเติมน้ำยาแอร์ครับ R22 อันนี้ขึ้นมาอยู่ที่60กว่า ที่หยดตรงนี้นะ มันหายหมดแล้ว ไอ้น้ำยาแอร์ไอ้ไม่ใช่หมายว่าน้ำแข็งเกาะ ไม่เกาะแล้วตอนแรกก็เกาะตรงนี้นะ แล้วเติมให้ได้70ไปเลย ตอนนี้เข็มสั่นเลย ยาอยู่70ก็น่าจะพอแล้วนะ 5.1 อีก ตอนนี้ปิดวาล์วจากตรงนี้นะวาล์วที่สายเหลืองนี่มาจากถัง สายสีน้ำเงินนี่มาจากวาล์ว service ตรงนี้ วาล์ว service ตอนนี้ เข็มสั่น แต่น้ำยาอยู่ประมาณ70ก็ถือว่าได้ตามสเปคเติมอีกนิดนึง ให้มันอยู่ที่70นิดเผื่อรั่ว เพราะแอร์ตัวนี้เริ่มรั่วแล้ว เติมทีอยู่ได้ประมาณ7 เดือนเพื่อน มันน่าจะรั่วทีละนิดอ่ะ เอาอีกหน่อย ตัวนี้ปิดแล้ว เข็มจะมีการสั่นบ้าง น้ำยาจะเข้าไปที่ สายสีน้ำเงิน ช่อง service valve เพื่อน แอมที่ 5.3 เข็มสั่นเลยพอแล้วครับ ตอนนี้พอ 5.4 ดูจะขึ้นขนาดไหน 5.4 5.5 ถือว่าโอเคแล้ว น้ำแข็งก็ไม่เกาะแล้วนะ น้ำแข็งก็ไม่เกาะ แอมอยู่ที่ 5.3 น้ำยาอยู่ 70เพื่อน น้ำยา R22 อยู่ที่ 70 ปกติเขาเติม 70 ถึง 80 เราก็ตามสเปคไปเลย 70 แอมอยู่ที่ 5.3 ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ปิดตรงนี้ก่อน นิ่งแล้วนิ่งแล้วครับ70แต่ลงมานิดนึง โหน้ำยาเกือบหมดเลยเพื่อนR22เกือบหมดถังเลย ตอนก่อนเติมน้ำยาอยู่ที่20 5.3นี่น้ำยา70แต่เข็มยังไม่นิ่งนะเข็มยังกระดิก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 เลย แอมอยู่ที่ 5.4 กล้องสวิตช์วาล์วอยู่ด้านล่างนะเพื่อนรุ่นนี้จะเป็นไซโจเดนกิ ไซโจเดนกิ70น่าจะพอแล้วครับ แต่ดูคอมทำงานว่ามัน ที่เท่าไหร่70เข็มยังไม่นิ่งนะ แต่น้ำยาผมปิดแล้ว ปิดก็บิดไปทาง บิดตามเข็มนาฬิกามันก็จะปิดเข้ามาอย่างเงี้ย ตอนนี้ปิดน้ำยามันได้เติมแล้วนะ เพื่อนน้ำยา5น้ำยา70แอม 5.2 5.2 5.3 น้ำยา70นิดๆเข็มกระดิกยังไม่นิ่ง 5.4 70ตอนนี้เราปิด ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด safety valve เราก็หมุนออก หมุนแทงจำนวนออก อันนี้หมุนออกแล้วนะเพื่อน มันจะไปกดลูกศรข้างใน เวลาเราแตะเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเราเอาหลังมือแตะ เรามันมีกระแสไฟฟ้ามันก็จะเด้งกลับมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ แอม 5.4 น้ำยาเราปิดไว้ใช้ครั้งหน้าเหลืออีกนิดนึง เอาวาล์วสวิตช์ออกแล้วเพื่อนๆอันนี้เราไขออกมา จนสุดแล้วไขไปทางนี้ครับ ทวนเข็มนาฬิกาก็คือ มันก็จะ ยกเลิกการดันลูกศรอ่ะ มันก็จะถอยออกมาด้านนี้ เราก็หมุนสวิตช์วาล์วออก ตอนนี้ออกแล้วครับ service valve ตัวนี้ ทำให้เราไม่ต้อง ไปกังวลมัน แอม 5.3 ตอนนี้เราก็ปลดออกมาแล้วครับ เราก็จะปิด ตัวครอบน้ำยา ตัวนี้ ครอบน้ำยากันน้ำยาออก ปิดให้แน่นเพราะว่า มันมี การซึมอยู่ ก็ใช้ตรงนี้ เอา service ข้างหน้าด้วย แน่นแล้ว พอตึงๆมือ ครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ 5.3 น้ำยา70นี่น้ำยา70ยังค้างอยู่เลย น้ำยา70โอเคเดี๋ยวประกอบก่อนเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วเพื่อนๆไอเพจเนี่ยมันบอก แต่ว่ามันเรียนหมดแล้ว ช่องวาล์วสวิตช์ตรงนี้ ที่ คลิปที่แล้วผมสาธิตข้างล่างอ่ะ ตัวนี้มันต้องมาใส่ตรงนี้ นะเพื่อน ลองสวิตช์วาล์ว โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในห้องนอน 5 เดือนเติมทีก็คุ้มนะ น้ำยาก็500 กว่าบาท ซาโจเดกิ22 ปีแล้วเพื่อน แต่ว่ามันก็ทนนะซาโจเดกิ เป็นแบบธรรมดาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์สมัยก่อนอินเวอร์เตอร์ไม่มีนะ ดูที่รีโมท ครับ 23.5 มัน ดูที่ เย็นอยู่แล้วเพื่อน เย็นอยู่แอร์ ติดมาตั้งแต่ซื้อบ้าน 22 ปีแล้วเพื่อนๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ลาไว้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เติมน้ำยาแอร์ด้วยตนเอง สายโจริกิ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย